การไปเช่าเงินมานอน เช่าได้ไหม เช่าได้ค่ะ แต่ต้องฟังสิ่งนี้ก่อน คุณเช่ามานอนวันหรือ 2 วันนะคะ ถ้าคุณเช่าเพื่อมานอนแค่ 2 วันเพื่อยื่นนะคะ ไม่แนะนำนะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไปเช่าเงินนอน แล้วมายื่นจนคุณนะคะรอผลอนุมัติ อย่าลืมนะคะวีซ่า 439 นะคะ จะมีผลอนุมัตินะคะ ภายในนับไปเลยค่ะ เอาง่ายๆเลย 28 วันหรือ 1 เดือน ไม่รวมวันหยุดราชการนะคะ ไม่รวมวันหยุดราชการนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขาบอกว่านะคะ คุณจะไปเช่าเงินนอนมา เงินนอนนั้นคุณจะต้องเช่านะคะ เป็นระยะนะคะ ตั้งแต่คุณสมัครยื่นวีซ่าเลย ยังไม่พอค่ะนะคะ คุณสมัครยื่นวีซ่ายังไม่พอ จนคุณบินค่ะ จนคุณบินเลยนะคะ จนคุณบินไปเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ พอคุณยื่นเอกสารเข้าไปปุ๊บ คุณแจ้งว่าคุณมีเงินนอนใช่ไหมคะ ใน statement คุณแจ้งว่าคุณมีเงินนอน แต่คุณยื่นใบสมัครนะคะ เข้าไปในสถานทูตปั๊บปุ๊บเขาตรวจเช็คของคุณ สรุปว่าคุณมีแค่วันที่ไปขอ statement ขอ bank guarantee มาเท่านั้นเอง แต่หลังจากเอาเงินไปเข้านอนปุ๊บ2 วัน คุณถอนเงินออกมา แล้วคิดดูต่อให้หลักฐานคุณแน่นขนาดไหนนะคะ ถ้าเขามาดูนะคะ ตรงอาชีพรายได้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่นะคะทำให้คุณไม่ผ่านอนุมัติได้ง่าย ๆนะคะ คือนีน่าอยากจะฝากตรงนี้เลย และทีนี้นะคะ ถ้าเกิดเช่าเงินนอนแล้วนอนยาวนะคะ ให้ใช้ไปจนถ้าคุณนะคะ ยื่นวีซ่าผ่านนะคะ ให้ใช้เงินยาวไปจนถึงคุณบินเลยนะคะ ไปจนถึงคุณบินเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม หลายๆ คนบอกว่าระบบเช็คได้ไหม ระบบเช็คได้ค่ะ ยังไงก็เช็คได้แน่นอน เป็นไปไม่ได้ที่จะเช็คไม่ได้นะคะ อันนี้เตรียมตัวนะคะสำหรับคนที่จะยื่นวีซ่านะคะ เตรียมตัวตรงนี้ได้เลยนะสำหรับคนที่จะยื่นวีซ่าให้เตรียมตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ ให้เตรียมตัวตรงนี้นะคะ ให้เตรียมตัวตรงนี้ได้เลยหนึ่งอะไรคะไปทำ